สวัสดีค่ะ วันนี้ดูข้างหลังของหนูสิ เราเฟ่ฮะบอ ไอ ฮา มีผมปลอมด้วย มีผมเอซ่ามาด้วย ยังเฟ่ บอ ไอ ฮา บอนะคะที่กองเฮฮาบอนะคะนะคะ ฮาตัวนะ หา ข้าวกัน พลังน้ำแข็ง ผมปลอมอ่ะแต่มันเจ็บนิดนึงนะ
อย่าดึงสิลูกอย่าดึง
สวยไหม
สวยจริงๆลูกใครเนี่ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 หยุดก่อน